ครับสวัสดีครับช่วงยามเย็นนะฮะใกล้ๆมืดนะฮะ ก็นำสิ่งดีๆมานำเสนอให้ไปพิจารณานะฮะ ว่าเราสมควรที่จะ ไปปรับปรุงยังไงนะฮะจะทำยังไงนะฮะก็ถือว่าเป็นวิทยาทาน ในสิ่งที่น้าชัยได้รู้มาเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้นเองนะฮะมันไม่มากมายอะไรเลยนะฮะในวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นวิทยาทานในความรู้นะฮะแบบเด็กๆก็แล้วกันนะฮะ ก็ วันนี้นะฮะก็เจอบรรยากาศใน ของภาคอีสานนะฮะก็โดยรวมเนี่ยน้าชัยมาแล้ว2 หรือ 3 วันเนี่ยน้าชัยก็ไปเกือบทุกจังหวัดนะฮะก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ก็คือเราทำนาข้าว นะฮะ ที่ผ่านมาเราก็ทิ้งนะฮะไว้เป็นอย่างนี้นะฮะตลอดนะฮะในทุกฤดูกาลนะฮะทุกฤดูกาลอย่างที่น้าชัยได้สังเกตนะฮะก็คือเราพร้อมที่จะรอนะฮะฤดูกาลฝนตกก็คือหลังจากเดือน หลังเมษานะฮะถ้ามีฝนตกมาเราก็มีการไถ นะฮะพรวนดินอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็หว่านข้าวกันต่อเมื่อฝนลงน้ำมีในนาข้าว นะฮะบางท่านก็ นะฮะ ใช้รถไถปาดเลยนะฮะปาดหน้าดินไปกองไว้นะฮะริมๆหมดเลยเขาเรียกว่าแต่งนานั่นเองนะฮะ แต่ที่เสียโอกาสไปนะที่น้าชัยได้จะเล่าในวันนี้นะฮะเสียโอกาสไปก็คือไถผาน ใช้ ผานไถเนี่ยถันดันนะฮะดันไปข้างๆหมดนะฮะสรุปแล้วเหลือดินนะฮะ ดินมันก็อยู่ตรงกลางนะฮะที่ถ้าท่านไหนดันไปแล้วนะฮะมันก็ ยิ่งไม่ดีกันใหญ่เลยนะฮะแต่ถ้าขนาดนี้มันก็ยังพอดูได้นะฮะตามเหมือน เขาไถแล้วก็พรวนดิน ทำให้ ละเอียดแล้วก็โรยข้าวขึ้นนะฮะ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ปรุงมันก็จะขึ้นมาแล้วก็เหลืองนะฮะเหลืองตรงไหนฮะเราสังเกตได้ง่ายก็คือเป็นพื้นดินที่ ไม่มีหญ้าขึ้นนั่นแหละฮะหรือต้นหญ้าที่ยุบ นะฮะเหี่ยวเขียว เขาเรียกว่าเหี่ยวนะฮะไม่ใช่เหี่ยวแบบเหี่ยวเขียวโรคเหี่ยวเขียว เขาเรียกว่าอดน้ำแล้วเหี่ยวไม่ใช่ เขาเรียกว่ายุบไปเลยนะฮะแล้วก็มีฟอง เขาเรียกฟอง เชื้อรานะฮะเขาเรียกเชื้อราจากใต้ดินหมักหมมจนเป็น เชื้อนะฮะเชื้อใต้ดินนั่นแหละนะฮะ เราก็สามารถที่จะเช็คดินก่อนรู้ด้วยซ้ำไปนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่นายชัย ได้กล่าวนี้เล่าสู่กันฟังนะฮะนายชัยไม่ได้รู้อะไรเลยนะฮะพอมาเล่ากันนะฮะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะส่วนมากนะฮะ ก็จะไถ นะฮะแล้วก็หว่าน เม็ดข้าวลงไป สภาพถ้าที่เห็นนะฮะแทบทุกแปลงนะฮะทุกแปลงในภาคอีสานหรืออื่นๆด้วยรวมนะฮะมันจะเป็นดินทรายนะฮะธาตุสารอาหารเนี่ยมันจะน้อยนะมันก็จะแข็ง นะฮะโรยไปมันก็จะขึ้นมาต้นหญ้า เหลืองนะฮะมันก็เหลืองถ้าเราเป็นที่สังเกตได้ง่ายก็คือตามสังเกตของธรรมชาตินะฮะธรรมะก็คือธรรมชาตินั่นแหละ นะฮะลองสังเกตดูพืชที่ต้นขึ้นมาเหลืองๆทั้งแปลงอะไรแบบนี้นะฮะแสดงว่าขาดแมกนีเซียมนะฮะหรือธาตุสังกะสี นะฮะนั่นเองนะฮะแต่ถ้าว่าเวลาโรยเม็ด ข้าวลงไปเนี่ยมันขึ้นมาเหลืองนะฮะที่เขาฉีดให้เขียวมาก็คือเป็นธาตุสังกะสีฮอร์โมนต่างๆนั่นเองนะฮะไปเสริม ทางใบมันก็เลยดีหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ข้าวขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อย ที่เห็นนะฮะก็คือแค่หัวเข่าหรือแค่เอวหรือยังไม่ทันไรนะฮะมันก็ออกรวงมั่งไม่ออกรวงมั่งนะฮะเป็นข้าวลีบมั่งอะไรพวกนี้นะฮะ สรุปก็คือปัญหามันอยู่ที่ดินนะฮะ ดินพื้นฐานของการทำการเกษตร นะฮะต้องเน้นเรื่องดินเลยนะฮะถ้าดินเนี่ยไม่ดีเราไม่ปรุงก่อนปลูกนะฮะเราไม่วิเคราะห์ในการที่จะทำในฤดูต่อไปลงพืชต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตต้นหญ้าอย่างที่เขาเห็นที่เห็นเนี่ย เรารู้แล้วว่าตรงไหนหญ้ายุบนะฮะต้นหญ้าอะไรขึ้นนะฮะมันก็จะมีธาตุสารอาหารแต่ละระบุไปว่าแต่ละชนิดไปนะฮะนี่คือต้นข้าวที่เหลือสั่ง แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะฮะ แต่อย่าลืมนะฮะว่าถ้าเกิดมันไม่แห้งพอมันก็จะเป็นเชื้อราได้เช่นกันนะฮะเพราะว่าจะมีความหวานของ ในลำต้นพืชทุกตัวนะฮะพืชทุกชนิด เขาก็จะสะสมสารอาหารของเขาไว้นะฮะทิ้งไว้นะฮะแต่ถ้าเราไม่รู้จักค่ามันก็จะเป็นเชื้อราในดิน นะฮะ เราสังเกตได้ง่ายฮะ หญ้าอะไรอะไรมันก็จะบ่งบอกถึงโรคเหมือนตัวเรานะฮะหมอเขาจะดูอะไรเราก็ต้องตรวจเลือดตรวจฉี่ของเรา นะฮะแล้วก็ดูผิวดูลูกตาของเรามันก็จะบ่งบอกเหมือนกันนะว่าเป็นโรคชนิดนั้นชนิดนี้เบาหวานความดันมะเร็งอะไรก็ว่ากันไปนะมันก็จะต้องตรวจเลือดกับดูผิวพรรณของเรา ก็คุณหมอเขาเรียนมาเขาก็ต้องรู้ ในตรงจุดนี้แต่เรานี่นะฮะทำการเกษตรถ้าเราไม่รู้เลยนะฮะจบเลย นะฮะลองวิเคราะห์ตามน้าชัยนะฮะถ้าไม่สร้างหน้าใยดิน ถ้าไม่สร้างหน้าใยดินนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ แข็งกระด้างเลยนะฮะ ตามจุดต่างๆเนี่ยในอย่างเนี้ย มันไม่ขึ้นหรอกฮะ ถ้าเราหว่านเม็ดข้าวไปจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ขึ้นมาก็เหลืองกองแกงกองแกงนะฮะเพราะฉะนั้นการทำการเกษตรที่แบบ ชนะเขาชนะ โรคชนะ พืชนะมันต้องสร้างหน้าใยดินนะฮะเราเสียท่าไปแล้วก็คือการ เกี่ยวข้าวเสร็จมีสั่งข้าวสูงประมาณหัวเข่าประมาณแค่เอว นะฮะแต่เราเสียท่า นะฮะเราแต่งตัด อัดก้อนนะฮะไปขายเสียแล้ว นะฮะ มันก็เลยเหลือแค่ตอนะฮะแค่ตอมันก็เลยน้อยนะฮะ มันก็เลยน้อยนะฮะอย่างเนี้ยน้อย มันก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าใยดินได้ เหมือนบนเขาฮะลองสังเกตบนเขา นะฮะไม่มีใครหรอกนะฮะที่จะ แบกปุ๋ยนะฮะสูตรนั้นสูตรนี้ไปใส่แล้วมันเขียวโตเห็นไหมฮะ มีลูกมีอะไรด้วยซ้ำไปนะฮะผลไม้ป่า นะฮะไม่มี สูตรใดๆเลยนะเพราะฉะนั้นเขาวนเวียน เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดธรรมชาติธรรมชาติช่วยธรรมชาติต้นไม้เขาก็ช่วยของเขา นะแต่ละปีในบนเขาเนี่ย มันจะงามมากเลยเพราะมันมี เขาเรียกว่า ไฟติดนะฮะไฟติดเขาเรียกว่านิเวศเองโดยธรรมชาตินะฮะมันก็ไฟติดพอไฟติดมันก็เกิดเป็นขี้เถ้าขี้ถ่านเป็นขี้เถ้านี่แหละฮะขี้เถ้านี่ก็คือธาตุนั่นเองธาตุหกและจุลธาตุแปดตามที่พืชเขาต้องการเลย นะฮะใบพืชอย่างเช่นว่าพืช มีใบมีกิ่งมีก้านมีลูกอะไรก็แล้วแต่ที่หลงร่วงหล่นนะฮะในพื้นดิน นะฮะถ้าเขา แปรธาตุด้วยการโดน พระเพลิงว่างั้นเถอะนะฮะมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยไม่เชื่อลองชิมดูฮะ ขี้เถ้าไม่มีหวานนะฮะ มีเค็ม <laughs> อย่างเดียวนะถ้าใคร ชิมแล้วหวานนะฮะน้าชัยให้นิ้วที่จิ้มปีเขอะเนี่ย ของขี้เถ้าเนี่ย ที่คิดว่าใบไม้เนี่ยมันหวานนะฮะหรือมันอะไรก็แล้วแต่มีรสชาติที่ดี นะฮะแต่ถ้าโดนไฟเผาแล้วเนี่ย มันจะต้องเค็มหมดทุกเรื่องแม้กระทั่งตัวเรานะฮะตัวเราที่มีความหวานความอะไรอยู่ในผิวหนังในเลือดในตับปอดในลำไส้หรืออะไรของเรานะฮะทั้งหมดในร่างกายในโครงสร้างของเรารวมทั้งกระดูกนะ ฮะ มันก็จะถ้าโดนไฟเผาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นธาตุเขาเรียกว่า ธาตุตัวนี้เรียกว่าพืชมันต้องการเลยนะฮะมีแคลเซียมฟอสเฟตโพแทสเซียม นะฮะแมกนีเซียมโอ้โหมีพร้อมเลยในตัวเราเนี่ยนะฮะเราไม่ ลองสังเกตได้ง่ายนะฮะถ้าเราเป็นขี้เถ้าลงไปโรยต้นไม้ต้นไม้กินเลยชอบใหญ่เลยแปรเหมือนปรุงอาหารให้มันแล้วนะต้มหุงอย่างดีนะมันชอบเลยทางราก นะฮะ เปรียบเทียบจากบนเขากับที่ ข้างล่างนี้นะฮะถ้าเราไม่ปรุงเนี่ยจบเลย นะที่น้าชัยเปรียบเทียบนะฮะเปรียบเทียบ ถ้าเราแค่หว่านปุ๋ยไปเนี่ยมันจะไม่พอกับคำว่าสร้างหน้าใยดินเลยนะฮะถ้าเราสร้างหน้าใยดินได้เนี่ยถือว่าชนะต่อการเกษตร เนี่ยอย่างหญ้าอย่างนี้ฮะ ถ้าเราเอาไว้เลยนะฮะไว้ในนาข้าวเรานี่แหละนะฮะในนาข้าวเรานี่แหละนะฮะ ไว้เลยนะฮะอย่าไปทิ้งมันนะฮะ อย่าไปทิ้งอย่าไปจุดไฟมันก็ได้นะฮะเพื่อนะฮะเวลาเราปั่นไถเนี่ย มันจะซึม เขาเรียกว่ามันจะคลุกอยู่ในเนื้อดิน เนื้อดินเขาเรียกว่ามันจะมีช่องโหว่ อากาศนะฮะเมื่อรากพืชเข้าไปเนี่ยเหมือนต้นไม้ใหญ่บนเขาเลยเห็นไหมฮะ มันก็จะมี ฝนตกหรือขี้เถ้านั้นซึมลงได้ง่าย เมื่อเราปุ๋ยหว่านปุ๋ยลงไปเขาเรียกหน้าใยดินตรงเนี้ย มันก็จะทำให้พืชตรงนั้นงาม เห็นไหมฮะ นี่คือการสร้างหน้า ใยดินให้มีประมาณ1คืบหรือ4นิ้วของเรา นะฮะหรือนะให้พอกับความลึกของรากนะฮะอย่างเช่นว่าเราจะปลูกข้าวใช่ไหมฮะ หรือถ้าใคร ไหวทันเนี่ยเขาจะสร้างหน้าใยดินหว่าน ปอเทืองนะฮะหว่านถั่วเหลืองหว่านถั่วเขียวนะฮะเอาไว้ขาย หลังนาข้าว นะฮะแล้วก็ค่อยไถ ไม่เอาไปไหนฮะไม่จุดไฟไม่อะไรตีปั่นให้ละเอียดเลยนะตากดิน นะให้ค่าเชื้อราให้ค่าความชื้น นะฮะสิ่งต่างๆมันก็จะย่อยอยู่ในหน้าดินยิ่งประมาณได้4นิ้ววัดจากเนื้อหน้าดินบน นะฮะ4นิ้วหรือ1คืบนะได้ยิ่งดีเลยนะฮะพวกกากใยอะไรต่างๆต้นไม้ ฟางข้าวอะไรพวกนี้นะฮะฟางต้น ปอเทืองนะหรือต้น ถั่วเหลืองได้ยิ่งดีเลยนะฮะ มันจะทำให้ดินร่วนซุยฟูเลย นะ ดีกว่าเราไถแล้วก็หว่านเม็ดข้าวลงไปเนี่ย นะฮะ มันก็ไม่งามหรอกนะฮะเพราะมันไม่มีหน้าใยดิน นะฮะ ไม่มีหน้าใยดินนะเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่ ได้ ชมคลิปของน้าชัยเนี่ย นะฮะ ก็ถือลองเอาไปทำสักแปลงหนึ่งก็ได้นะฮะอีก10แปลง20แปลงก็มันไม่ต้องทำนะเข้าไปทำปีหน้าดูลองมาสังเกตปีนี้ดูนะฮะถ้าเรามีเมื่อวานเห็นนะฮะมีบางแปลงเขาเอาขี้ควายเนี่ย มาโรย นะฮะบรรดาขี้ๆทั้งหลาย ขี้ควายขี้วัวหรือพวกนี้เป็นกองเขาจะทำหน้าตีปั่นคุกใยดินให้มีหน้าดินนะฮะน้าชัยยังยอเขาเลยนะฮะ แต่มันมีน้อยนะฮะ <laughs> มันมีน้อยไม่มีใครค่อยทำคงจะเหนื่อย อะไรประมาณนั้นถ้าทำได้นี่นะฮะรับรองได้เลยถ้าไม่งามนะชัยนะฮะยินดีนอนให้กระทืบเลยนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ถ้าเราสังเกตนะฮะในการที่เราจะปรุงดินเนี่ยก่อนปลูกเนี่ยถ้าเราไม่มีหน้าใยดินเนี่ยถือว่าเราแพ้ต่อการทำการเกษตรแน่นอนเพราะฉะนั้นเราลองทำดูสิฮะว่าให้ลูกหลานของเราเนี่ย ได้สร้างหน้าใยดินก่อนที่จะปลูกนาข้าวต่อจากปีนี้ไป รับรองได้เลยนะฮะ น้าชัยฟันธงได้เลยนะฮะว่าทุกท่านประสบความสำเร็จในการข้าวที่แค่หัวเข่าจะกลายเป็นแค่เอวทันที นะลองวัดจากนี้ไป จากสมมุติว่าเราจะเช็คดินนะ เราก็ ดูต้นหญ้าที่ขึ้นนี่แหละนะฮะต้นหญ้าที่ขึ้นตามแปลงนี่นะฮะเนี่ยความลึกของรากของมัน เห็นไหมฮะ มันลึกประมาณ1คืบนะฮะเราวัดจาก1คืบจากกระหมกข้างบนเนี่ย จากข้างบนลงไปเนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยประมาณ1คืบ นะหรือประมาณ15เซนหรือ20เซนเนี่ยต้นหญ้าต้นนี้นะฮะมันก็จะบ่งบอกถึงความลึกของราก เพื่อหากินแสดงว่าดินตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วนะมันได้แค่เศษ3ส่วน1 1ส่วนคือดินดี ด้านล่างคือดิน ที่ไม่มี สารอาหารในดินว่างั้นเถอะเนี่ยวัดได้เลย นะฮะถ้าเราสังเกตเนี่ยรากผอมรากเล็กรากอ้วนรากอะไรมันก็จะบ่งบอกเหมือนเราสังเกตเรานี่นะฮะเราร่างกายสมบูรณ์นะฮะ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงกระดูกแข็งแรงนะฮะแขนแข็งแรงนะฮะมันก็จะอ้วนถีผิวด้วยนะฮะมันก็จะสวยอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็สังเกตต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยที่เราดึงขึ้นมา เราก็จะดูความผอมของมัน ฮะแล้วก็วัด นะจากความยาวของมัน นะ3ส่วนเหลือ1ส่วนนั่นหมายถึงว่า นะฮะมีธาตุอะไรบ้างธาตุล่างเนี่ยจะเป็นฟอสเฟตนะฮะธาตุเหล็กธาตุ อะไรที่มาเนี่ยมันจะบ่งบอกว่ามันจะขาดธาตุอะไรบ้างนะเมื่อขาดธาตุแล้วเนี่ย ตรงจุดไหนมันก็จะบ่งบอกถึงต้นเหมือนกันนะฮะถ้าต้นเตี้ยเบ็ดใบเล็กอะไรพวกนี้นะฮะ มันก็จะแมกนีเซียมน้อยนะฮะหรือที่ท่านเขาบำรุงดินนะฮะก็คือโรย เขาเรียกว่าสารปรับปรุงดินนะฮะไปช่วย แต่ก็ช่วยได้แค่ในเศษ1ส่วน3เท่านั้นอีก3ส่วนเนี่ยถ้าเราไม่มีพวกฟอสเฟตโพแทสเซียมแคลเซียมเนี่ย ก็คืออยู่ นะฮะหรือโพแทสเซียมนะฮะอยู่ ในต้นไม้ใบไม้นะฮะที่เขาเอามาทำกันนะฮะเป็นปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้นะฮะหรือมูลสัตว์ที่มีแอมโมเนีย นะฮะอย่างเช่นว่า ของสด ขี้สดอะไรพวกนี้นะฮะแต่ถ้า เอาขี้แห้งมันจะดีกว่าขี้สดนี่มันจะสร้าง โทษให้มากกว่าดีนะฮะก็จะเป็นขี้หมูแห้งขี้ เป็ดแห้งนะฮะขี้แพะแห้งนะฮะแล้วก็ขี้ บรรดาขี้นะฮะขี้วัวขี้ควายอะไรพวกนี้นะมันก็มีกากใหญ่นะเพราะฉะนั้นเอามาโรยเหมือนแปลงที่นายชัยไปเห็นโรยทั้งแปลงเลยนะห่างวาโรยกองห่างวาโรยกองแล้วเดี๋ยวพอนั้นเขาก็จะไถปั่นให้อยู่ในดินทั้งหมดเลยหญ้านี้เขาก็ไม่เอา ออก นะเราเสียท่าแล้วแหละเราเอาออกไปแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องสร้างหน้าใยดินใหม่ก่อนที่จะ ปลูกพืช นะฮะเมื่อเรามีหน้าใยดินนะฮะเนี่ยโดยประมาณเราถอนขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าพืชที่จะลงในช่วงใหม่ต่อไปเนี่ยเขาจะต้องการอย่างน้อยนะฮะประมาณ1ใน3ความยาวก็แสดงว่านะฮะต้องเติมอยู่ที่ประมาณ นะฮะเติมอยู่ที่ประมาณ3นิ้ว นะ3นิ้วเราเนี่ยแหละ หน้าใยดิน มันก็ยังช่วยให้ต้นข้าวเนี่ยงามได้แน่นอน แต่ถ้าเราปลูกอย่างเนี้ยคือไถนะฮะแล้วก็ไม่ได้สังเกตว่าตรงไหนหญ้าไม่ขึ้นมันเป็นขาดธาตุอะไรนะตรงไหนที่เขียวขาดธาตุอะไรนะเราไม่สังเกตต้นหญ้าต้นที่ขึ้นเนี่ย เป็นการเช็คดิน เราเป็นหมอดินโดยไม่ต้องเรียนได้นะฮะจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นในการที่น้าชัยได้สนทนาในวันนี้ก็คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แล้วก็ ลูกหลานของเรารุ่นสู่รุ่นในการสร้างหน้ายาดินก่อนปลูกต้นข้าวในปีพ.ศ. 2567 นี้ นะฮะน้าชัยหวังว่านะฮะ ในสิ่งต่างๆที่น้าชัยได้พูดคงเป็นวิทยาทานในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น กับสังคมในด้านการเกษตรของลูกหลานเราแน่นอนครับ วันนี้มืดแล้วนะมอบแต่สิ่งที่ดีๆให้กับทุกท่านในวันนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ